ครับก็สวัสดีนะครับนะครับ วันนี้เอ่อมาแกะลุ้นเนื้อลุ้นโชค เหรียญเสมาบารมีรวยเมตตาบารมีนะครับ นี่ หลวงพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ทีมงานสิทธิโชคนะ ทีมงานสิทธิโชคจัดสร้างนะ ทีมงานสิทธิโชคนี่แรงนะ เนื้อทองแดงก็เป็นพันแล้วนะ เออ เห็นเขาว่าเปิดลุ้นกันเป็นพันนะครับ รุ่นนี้นะ สวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้แกะให้ดูหกลุ้น ไม่รู้ได้อะไรบ้างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูสักหกลุ้นแล้วกันเนาะ อ่า รุ่นแรกเมื่อกี้ที่โชว์ๆอยู่เลย มาแกะกัน ปั๊บ ปั๊บ ซีนแกะยากอีกไอ้ อืม อ่า นี่ ซีนเหนียวๆนะครับ ซีนดีๆอย่างนี้เลยนะ นะครับ ไปดูครับ ขอได้เนื้อเงินนะ เหลือง เหลืองไม่ใช่เนื้อเงินแล้วล่ะครับ เออ อันนี้โค้ดพอพานนะครับ เป็นทองทิพย์นะ ทองทิพย์นะครับ โค้ดพอพานนะครับ โค้ดพอพานนะ ทองทิพย์นะครับ หมายเลขโค้ด number หนึ่งเจ็ดครับ รวมกันได้แปดเลขรวยนะครับ นี่ เลขโค้ดหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่า ด้านหลังเป็นยันครูนะครับ อ่า ปั๊บ ด้านหน้า ลงยาส้มด้วย โอ้โห นี่ลงยาราชาวดีพื้นส้มนะครับ คุยพื้นด้วย เออ ขอบน้ำเงินซุ้มแดงนะ สวยเลย เออ เอาองค์แรกมาแล้ว องค์แรกมาแล้ว ไปต่อครับ ไปเรื่อยนะครับ มีอยู่หกองค์เลยแกะเล่นนะ เก็บได้นะรุ่นนี้นะ ทีมงานสิทธิโชคจัดสร้างครับ มีราคา มีงานประกวด มีอะไรแน่ๆเลย นะครับ ไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ป๊าบด้านในก็เหลืองอีกแล้วครับ ประมาณนี้ครับ เหลือง เฮ้ย องค์นี้ผิวแปลกๆว่ะ โอ้ สองเค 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 นะครับ สองเค นะ สองเค นะครับ นี่ สองเค นะครับ เลขโค้ด ห้าสามสอง ครับ ลงกันที่สิบนะครับ เขาว่าเลขอุดมสมบูรณ์นะ วิ สองเค สองเค หูยังสวยเลยลงยาขอบเขียวครับ กระหนกแดงนะครับ นี่ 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 วงนี้ต้องเป็นพันอะ หลายๆพันเลยล่ะดูทรงแล้วเนี่ย พอรุ่นหนึ่งเขาขายกันเป็นพันแล้วอะนะ เออ เอา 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 เอาอีก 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 แกะอีกครับ ไปดูครับ อะไรเอ่ย อะไรครับ วิ อันนี้มีพัด ไอเทปใสติดมาด้วย แปลกครับ บอกเลยแปลกครับ ไม่รู้น้ำเงินหรือเปล่านะ เนื้อเงินหรือเปล่าครับขอให้เขาขาวไว้ก่อนละ อุ้ยเหลืองว่ะ เหลืองว่ะพี่ เหลืองครับ อือหือไม่ขาวละจ๊ะ อันนี้เป็นกทครับกระไหลทองครับนี่ครับโค้ดเอออ๋อออ่างทอทหารครับอทครับอาบทองพี่เฮ้ยเลขเก้าเก้า ใช่ไหม ลงกล้องกันครับ โอ้เลขเจ็ดเก้านะเลขเจ็ดเก้านะหมายเลขเจ็ดเก้านะครับนึกว่าเก้าเก้านะ ถ้าเก้าเก้าตรงกับอายุหลวงปู่นี่มีราคานะครับลงยาขอบน้ำเงินพื้นแดงจีวรเหลืองซุ้มเขียวครับราชาวดีสี่สี่ครับเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงคุ้มคุ้มเลย คุ้มคุ้มเลยนะ คุ้มคุ้มเลยนะ ดูดิ แกได้ขนาดนี้สุดปังเลยครับ โอ้โห ลุ้นมันจริง เดี๋ยวแกะเร็วก็กรีดหลังกล่องเลยนะ นะครับแต่กล่องบางทีมันอาจจะเป็นรอยได้นะ เนี่ยมองอย่างเงี้ยไม่เห็นนะพี่ผมบอกเลยมองอย่างเงี้ยไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันมีกำมะหยี่วางไว้อีกชั้นหนึ่งนะ ป๊าบโอ้เหลืองอีกแล้วว่าทำไมไม่ขาวบ้างล่ะ เหลืองอีกแล้วอะไรเอ่ยขอสวยๆนะ อทครับอาบอันนี้กอทเว้ย เอาอทครับอทอาบทองครับ เฮ้ยเลขตัวเดียว โอ้โหเลขตัวเดียว เนี่ยเห็นในกลุ่มเขาขายกันแพงๆเลยนะเลขตัวเดียวเนี่ย แล้วเลขแปดด้วยเลขรวยด้วย เฮ้ย เลขแปด โอ้ยขอลงยาเทพๆเลยครับ ขอลงยาแบบสวยๆเลยนะ มีธงชาติไหมไม่รู้เนี่ยขอบน้ำเงินมาแล้วเนี่ย ขอบน้ำเงินมาแล้ว ชมพู จีวรโอ้โหนี่ครับขอบฟ้านะไม่ใช่น้ำเงินนะ ขอบสีฟ้านะครับลงยาพื้นสีชมพูนะครับลงยาจีวรนะครับแล้วก็ลงยาซุ้มสีเขียวนะ เอออุ้ยสวยอยู่สวยอยู่รุ่นนี้สวยอยู่ เออสวยดีสวยดี ชอบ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  นะครับ อ่ะ เหลืออีกสององค์นะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ออกไปไวๆหน่อยแล้วกันนะครับทีมงานสิทธิโชค ขอเทพๆนะครับพี่ส่งมาให้ผมก็ขอเทพๆนะครับโอ้ยขาวแล้วขาวแล้ว ขาวแล้ว เออขาวแล้ว ขาวแล้วองค์นี้เนื้อเงินไหม ขาวขาวอุ้ยซาตินด้วยออ่างซาตินอันปาก้าซาติน อุ้ย เลขโค้ดอะไรเอ่ย สามแปดหนึ่งนะครับสามแปดหนึ่งนะ อุ้ยสวยเลย อันปาก้าซาตินครับ อุ้ยลงยาด้วยขอบขาวครับอุ้ยลงขอบขาวลงยาจีวรครับ ลงยาขอบขาวลงยาจีวรครับพี่รุ่นนี้สวยนะเนี่ยดูดิ ดูความคมชัดดิพี่ เนี่ย ดูดิ โอ้โห เฮ้ย อันปาก้าซาตินครับโอ้โห โอ้โห สวยจริงสวยจริง โอ้องค์นี้หลายตังค์เลยครับซาตินนี่เห็นเขาว่าเขาเล่นกันแพงนะ เห็นเขาว่าเขาเล่นกันแพงนะครับอ่าอีกหนึ่งองค์สุดท้ายครับ เมื่อกี้ขาวมาแต่ยังไม่ใช่เนื้อเงินนะ องค์นี้ต้องมาละเนื้อเงินน่ะ องค์นี้ต้องมาแล้วล่ะเนื้อเงินน่ะ ผมเห็นเขาประมูลกันที่ตอนวันที่เสกนะครับตรงหน้างานตอนตรงที่เสกเลยนะเนื้อเงินจบไปหลายหมื่นนะ เออ มาดูว่าองค์นี้เนื้อเงินหรือเปล่า ขอขาวๆก็โอ้โหเหลืองซะแล้ว ไม่ใช่แล้ว อ้าว สองเค ครับยังดีครับยังเป็น สองเค นะจ๊ะ สองเค พื้นทองนะครับนี่พ่นทรายมาด้วยเนี่ย หมายเลขโค้ด number เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ นี่โอ้โห สองเค ไม่ลงยาครับสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ สองเค ไม่ลงยาสวยไปอีกแบบหนึ่งครับส่วนตัวผมชอบนะ สองเค ไม่ลงยาผมว่าสวยดีนะ เออแต่ สองเค ลงยาก็สวยพี่ ดูดิดูแต่ละองค์เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับโอ้ยรุ่นนี้น่าเล่นนะ